ยินดีต้อนรับกลับสู่ Financial Market Insights for Traders Podcast ที่เราจะสำรวจกลยุทธ์การซื้อขายที่ล้ำสมัยแนวโน้มทางการเงินและเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่กำลังกำหนดทิศทางของตลาดฉันชื่อโซเฟีย และวันนี้เราจะมาเจาะลึกหัวข้อที่น่าสนใจนั่นก็คือการใช้คำค้นหาและแนวโน้มของโซเชียลมีเดียเพื่อคาดการณ์การเคลื่อนไหวของตลาดได้อย่างไร ในโลกที่เชื่อมต่อถึงกันอย่างมากมายในปัจจุบันตลาดการเงินได้รับอิทธิพลจากกิจกรรมดิจิทัลรูปแบบการค้นหาและความรู้สึกของโซเชียลมีเดียมากขึ้นเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นผู้ค้าปลีกบน Reddit ที่ผลักดันให้หุ้นมีมพุ่งสูงขึ้นความรู้สึกของ Twitter ที่ชี้นำการเคลื่อนไหวของสกุลเงินดิจิทัลหรือแนวโน้มของเครื่องมือค้นหาที่บ่งบอกถึงภาวะเศรษฐกิจตกต่ำพฤติกรรมออนไลน์ถือเป็นแรงผลักดันที่ทรงพลังในตลาดการเงิน แล้วผู้ซื้อขายจะใช้ประโยชน์จากข้อมูลเชิงลึกเหล่านี้เพื่อก้าวล้ำหน้าแนวโน้มของตลาดได้อย่างไรนั่นคือสิ่งที่เราจะมาอธิบายในตอนของวันนี้ พลังของข้อมูลขนาดใหญ่ในการวิเคราะห์ตลาด การวิเคราะห์ตลาดแบบดั้งเดิมนั้นอาศัยตัวบ่งชี้พื้นฐานเช่นรายงานผลประกอบการและข้อมูลเศรษฐกิจมหภาครวมถึงการวิเคราะห์ทางเทคนิคโดยใช้รูปแบบกราฟและการเคลื่อนไหวของราคาในอดีตแต่ในปี สองพันยี่สิบห้า การวิเคราะห์เชิงทำนายรูปแบบใหม่กำลังได้รับความนิยมโดยใช้ข้อมูลขนาดใหญ่จากเครื่องมือขนาดและแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียเพื่อตรวจจับการเปลี่ยนแปลงของอารมณ์ก่อนที่การเปลี่ยนแปลงดังกล่าวจะปรากฏให้เห็นในราคาหุ้น โดยการวิเคราะห์ชุดข้อมูลขนาดใหญ่ของกิจกรรมออนไลน์ผู้ซื้อขายสามารถเปิดเผยความสัมพันธ์ที่ก่อนหน้านี้ไม่สามารถตรวจจับได้ทำให้สามารถคาดการณ์แนวโน้มตลาดการเปลี่ยนแปลงของอารมณ์และโอกาสในการลงทุนได้แบบเรียลไทม์ คำค้นหาเป็นตัวบ่งชี้ตลาดเชิงทำนาย เครื่องมือขนาดเช่น Google Bing และ Yahoo ประมวลผลคำค้นหาหลายพันล้านคำทุกวันรูปแบบการค้นหาเหล่านี้สามารถให้ระบบเตือนล่วงหน้าสำหรับแนวโน้มตลาดได้ ข้อมูลคำค้นหาถูกรวบรวมและวิเคราะห์อย่างไร ตัวอย่างเช่น Google Trends ติดตามความถี่ในการใช้คำค้นหาเฉพาะในช่วงเวลาต่างๆ ทำให้ผู้ซื้อขายได้รับข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับความสนใจของนักลงทุนที่เพิ่มขึ้นความกลัวทางเศรษฐกิจหรือการเปลี่ยนแปลงของอารมณ์ตลาด ตัวอย่างคำค้นหาที่มีอิทธิพลต่อตลาด ความรู้สึกของนักลงทุน การค้นหาคำค้นที่พุ่งสูงขึ้นเช่นตลาดหุ้นตกต่ำหรือหุ้นที่ดีที่สุดที่จะซื้ออาจบ่งบอกถึงความกลัวหรือแนวโน้มขาขึ้น แนวโน้มที่เกิดขึ้นใหม่ ความสนใจในการค้นหาคำว่า อี วี Battery Breakthrough หรือ Gold Price FORECAST อาจบ่งบอกถึงแนวโน้มของอุตสาหกรรมที่กำลังจะมาถึงได้ ตัวบ่งชี้เศรษฐกิจ การค้นหาคำว่า unemployment benefits หรือ inflation rate ที่เพิ่มขึ้นมักเกิดขึ้นก่อนรายงานเศรษฐกิจอย่างเป็นทางการ กรณีศึกษา แนวโน้มการค้นหาบน Google และภาวะตลาดตกต่ำ การศึกษาวิจัยแสดงให้เห็นว่าการค้นหาคำค้นเกี่ยวกับภาวะเศรษฐกิจตกต่ำที่เพิ่มขึ้นมาก่อเกิดขึ้นก่อนภาวะตลาดหุ้นตกต่ำตัวอย่างเช่นก่อนวิกฤตการณ์ทางการเงินในปี สองพันแปด มีการค้นหาเกี่ยวกับภาวะเศรษฐกิจไม่มั่นคงเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ซึ่งบ่งบอกถึงความกลัวก่อนที่จะเกิดภาวะตลาดตกต่ำ แนวโน้มโซเชียลมีเดียและความเคลื่อนไหวของตลาด แพลตฟอร์มอย่าง Twitter Reddit และ LinkedIn ได้กลายเป็นเครื่องมือสำคัญในการติดตามความรู้สึกของนักลงทุนแบบเรียลไทม์ผู้ค้าปลีกกองทุนป้องกันความเสี่ยงและนักลงทุนสถาบันต่างเฝ้าติดตามแพลตฟอร์มเหล่านี้เพื่อรับข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับตลาด บทบาทของการวิเคราะห์อารมณ์บนโซเชียลมีเดีย การวิเคราะห์อารมณ์บนโซเชียลมีเดียใช้ เอ ไอ และการประมวลผลภาษาธรรมชาติ เอ็น แอล พี เพื่อประเมินว่าการสนทนาออนไลน์เกี่ยวกับหุ้นสกุลเงินดิจิทัลหรือสินค้าโภคภัณฑ์เป็นแนวโน้มขาขึ้นขาลงหรือเป็นกลาง โซเชียลมีเดียมีอิทธิพลต่อราคาหุ้นอย่างไร กระแสไวรัล การเคลื่อนไหวของหุ้นที่ขับเคลื่อนโดย Reddit เช่น GameStop และ เอ เอ็ม ซี แสดงให้เห็นถึงพลังของชุมชนการซื้อขายปลีก ผลกระทบของผู้มีอิทธิพล ทวิตจากผู้มีอิทธิพลทางการเงิน ซี อี โอ หรือผู้วิเคราะห์สามารถกระตุ้นให้ราคาเปลี่ยนแปลงทันที อารมณ์ของตลาด การกล่าวถึงหุ้นสกุลเงินหรือภาคส่วนบ่อยครั้งบ่งชี้ถึงความสนใจของนักลงทุนที่เพิ่มขึ้น กรณีศึกษา GameStop เอ เอ็ม อี และอิทธิพลของ Reddit ในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบเอ็ด เทรดเดอร์รายย่อยในชุมชน Wall Street Bets ของ Reddit ได้ประสานงานการบีบระยะสั้นของ GameStop ส่งผลให้ราคาหุ้นเพิ่มขึ้นจากต่ำกว่า ยี่สิบ ดอลลาร์เป็นมากกว่า สี่ร้อย ดอลลาร์ในเวลาไม่กี่สัปดาห์ บทเรียนสำคัญคือโมเมนตัมที่ขับเคลื่อนโดยโซเชียลมีเดียสามารถลบล้างปัจจัยพื้นฐานของตลาดแบบเดิมได้ เทรดเดอร์รายย่อยจะใช้ประโยชน์จากการค้นหาและข้อมูลโซเชียลได้อย่างไร เทรดเดอร์รายย่อยสามารถรวมคำค้นหาและการวิเคราะห์โซเชียลมีเดียเข้ากับกลยุทธ์การซื้อขายได้โดยทำตามขั้นตอนเหล่านี้ หนึ่ง. ใช้ประโยชน์จาก Google Trends Google Trends ช่วยให้เทรดเดอร์ติดตามความสนใจในการค้นหาในตลาดการเงินได้ ตัวอย่างหากการค้นหาการคาดการณ์ราคาทองคำพุ่งสูงขึ้นอย่างกระทันหันอาจบ่งบอกถึงความกังวลเกี่ยวกับเงินเฟ้อที่เพิ่มขึ้นและการเคลื่อนไหวที่อาจเป็นไปได้ของทองคำ สอง. ตรวจสอบการสนทนาบน Twitter และ Reddit เทรดเดอร์สามารถใช้เครื่องมือเช่น TweetDeck StockTwits หรือเครื่องมือติดตามอารมณ์ที่ขับเคลื่อนด้วย เอ ไอ เพื่อวัดอารมณ์ทางสังคมที่มีต่อหุ้นหรือภาคส่วนเฉพาะ ตัวอย่าง หาก Tesla ที เอส แอล เอ มีแนวโน้มใน Twitter ด้วยความรู้สึกเชิงบวกอย่างล้นหลามอาจเป็นสัญญาณของแรงกดดันในการซื้อที่เพิ่มขึ้น สาม. ใช้ผู้ให้บริการข้อมูลทางเลือก บริษัทต่างๆ เช่น Sentiment Trader, Dataminr และ Alternative Data รวบรวมข้อมูลการค้นหาและโซเชียลมีเดียเพื่อให้ข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับตลาดที่ดำเนินการได้ สี่. ใช้ เอ ไอ และการเรียนรู้ของเครื่องจักรเพื่อการวิเคราะห์ที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น อัลกอริทึม เอ ไอ ขั้นสูงสามารถตรวจจับการเปลี่ยนแปลงของความรู้สึกได้เร็วกว่าผู้ซื้อขายที่เป็นมนุษย์ช่วยระบุโอกาสในการซื้อขายที่อาจเกิดขึ้นได้ก่อนที่ราคาจะเปลี่ยนแปลง ความเสี่ยงและความท้าทายของการใช้ข้อมูลการค้นหาและโซเชียล แม้ว่าการวิเคราะห์ข้อมูลการค้นหาและโซเชียลจะมีประสิทธิภาพแต่ก็ต้องเผชิญความท้าทาย ผลบวกปลอม ความสนใจในการค้นหาหรือการพูดคุยทางโซเชียลที่เพิ่มขึ้นไม่ได้แปลเป็นการเคลื่อนไหวของตลาดจริงเสมอไป การจัดการตลาดโซเชียลมีเดียสามารถใช้เพื่อเผยแพร่ข้อมูลที่ผิดพลาด ซึ่งนำไปสู่ภาวะเงินเฟ้อเทียมหรือการพังทลายของราคา ตัวบ่งชี้ที่ล่าช้า เทรนด์บางอย่างอาจเป็นปฏิกิริยาตอบสนองมากกว่าการคาดการณ์ทำให้มีความน่าเชื่อถือต่ำลง การพึ่งพาข้อมูลมากเกินไป เทรดเดอร์ต้องรวมข้อมูลการค้นหาและโซเชียลเข้ากับการวิเคราะห์ทางการเงินแบบดั้งเดิมเพื่อหลีกเลี่ยงการตัดสินใจที่ลำเอียง ความคิดเห็นสุดท้าย ตลาดการเงินกำลังเปลี่ยนแปลงและเทรดเดอร์ที่ใช้ประโยชน์จากข้อมูลขนาดใหญ่จะมีข้อได้เปรียบที่ชัดเจน โดยการวิเคราะห์แนวโน้มการค้นหาและการสนทนาบนโซเชียลมีเดียเทรดเดอร์รายย่อยสามารถรับข้อมูลเชิงลึกของตลาดแบบเรียลไทม์และคาดการณ์การเคลื่อนไหวของราคาที่อาจเกิดขึ้นได้ อย่างไรก็ตามการรวมข้อมูลเชิงลึกเหล่านี้เข้ากับกลยุทธ์การซื้อขายอื่น ๆ รวมถึงการวิเคราะห์ทางเทคนิค และพื้นฐานนั้นถือเป็นสิ่งสำคัญเพื่อให้สามารถตัดสินใจได้อย่างรอบด้านและมีข้อมูลครบถ้วน หากคุณต้องการยกระดับการซื้อขายของคุณไปอีกขั้นให้สำรวจว่าการวิเคราะห์อารมณ์ที่ขับเคลื่อนด้วย เอ ไอ จะช่วยให้คุณก้าวล้ำหน้าแนวโน้มของตลาดได้อย่างไรหากต้องการข้อมูลเชิงลึกจากผู้เชี่ยวชาญเพิ่มเติมโปรดดูที่ crystal ball market dot com สำหรับเครื่องมือการซื้อขายที่ล้ำสมัยและการวิเคราะห์ตลาดที่ขับเคลื่อนด้วยข้อมูล เท่านี้ก่อนสำหรับตอนของวันนี้ หากคุณพบว่าการสนทนานี้มีประโยชน์โปรดสมัครใช้งานแสดงความคิดเห็น และแบ่งปันพอดแคสต์นี้กับเทรดเดอร์คนอื่น ๆ ของคุณ จนกว่าจะพบกันใหม่ คอยติดตามข่าวสารซื้อขายอย่างชาญฉลาด และใช้ประโยชน์จากพลังของการซื้อขายที่ขับเคลื่อนด้วยข้อมูล